ข้อกังวลนี้อยู่กับสังคมไทยมาอย่างนานนะครับ ทางศาสนาด้วยบาปบุญคุณโทษหรือศีลธรรมต่างๆ หรือความอันตรายกับมัน เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสุราเนี่ยอันตรายได้ถ้าบริโภคมากเกินไปนะครับ เรามีกฎหมายมากมายที่ควบคุมมันอยู่แล้ว แต่สภาพการบังคับใช้ต่างหากที่เป็น ปัญหานะครับ ถ้าเราได้รับความเปิดกว้างนะครับในการศึกษาในการเปิดโอกาสให้ผลิตวิจัยมากขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่าอีก 10 ปีข้างหน้า 12 ปีข้างหน้า เราอาจเห็นวิสกี้ที่คนไทยทำซึ่งไปสู้กับสกอตวิสกี้ก็เป็นได้ ผมเท่าพิภพครับ สส กทม คลองสานธนบุรีบางกอกใหญ่พรรคก้าวไกลครับ ตอนนี้สำหรับพรบสุราก้าวหน้าของพรรคก้าวไกลนะครับ ตอนนี้ก็ เพิ่งผ่านกระบวนการการรับฟังความคิดเห็นที่สภาได้ขึ้นในเว็บนะครับ และตอนนี้ก็เป็นข่าวดีอย่างยิ่งที่เราได้บรรจุในระเบียบวาระการประชุมแล้วนะครับ จริงๆแล้วมันก็อาจจะเป็นแค่ความฝันของคนตัวเล็กอย่างตัวผมเองนะครับ เมื่อครั้งที่ผมเคยโดนจับ เพราะว่าทำเบียร์โดยไม่มีใบอนุญาต เพราะว่าใบอนุญาตนั้นมัน ทำได้ยากมาก มันมีข้อจำกัดในเรื่องของปริมาณที่เอื้อกับทุนใหญ่อย่างเดียว ซึ่งเรื่องเบียร์และเรื่องสุราเนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างของการผูกขาดหลักๆ ในประเทศไทยที่เราเห็นอยู่นะครับ ก็เลยมีการ ทำงานร่วมกันกับพรรคนะครับ ตั้งแต่สมัยเป็นพรรคอนาคตใหม่ มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมา มีการลงพื้นที่ไปจังหวัดต่างๆ เพื่อรับฟังความคิดเห็นของผู้ผลิตรายย่อย ทั้งที่ผลิตสุราพื้นบ้านนะครับ แล้วก็ทำคราฟต์เบียร์ด้วย ผู้ผลิตบางรายต้องระหกระเหินไปทำที่ต่างประเทศ ไปขอยืมกฎหมายของต่างประเทศ เพื่อจะทำเบียร์ที่เป็นสูตรของตัวเองกลับมาในประเทศไทยครับ ผมและพรรคก้าวไกลก็เลยแก้ ตัวพรบนี้เพียงแค่มาตราเดียวเท่านั้นครับ สาระสำคัญมันก็คือบอกว่า ไม่จำกัดปริมาณขั้นสูง ห้ามจำกัดประเภทของสุราที่จะทำดังนั้นในความหมายนี้ก็คือถ้าคุณจะทำ500 ลิตร คุณจะทำ 1,000 ลิตร คุณจะทำเท่าไหร่ก็ได้เพื่อการค้า คุณก็ไปขอใบอนุญาตได้ ไม่จำเป็นต้องทำมากมายใหญ่โตเหมือน 10 ล้านลิตรเหมือนแต่ก่อน แล้วประเภทสุราถ้าคุณจะทำเหล้ากลั่น คุณก็สามารถนำไปใส่ในบ่มในถัง ถ้าเราได้รับความเปิดกว้างนะครับในการศึกษาในการเปิดโอกาสให้ผลิตวิจัยมากขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่าวันหนึ่งนะครับเราก็จะมีสไตล์ของเหล้าที่หลากหลายอีก 10 ปีข้างหน้า 12 ปีข้างหน้า เราอาจเห็นวิสกี้ที่คนไทยทำซึ่งไปสู้กับสกอตวิสกี้หรือว่าที่ประเทศญี่ปุ่นที่มีวิสกี้ของเขาเองก็เป็นได้ แล้ววันหนึ่งเราจะยกระดับผลิตภัณฑ์ท้องที่ต่างๆ คนไปพัทลุงก็อาจจะเพียงแค่ไปเพราะว่าอยากกินเหล้าของพัทลุง คนที่ไปภาคเหนือก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เหล้าเชียงใหม่กับเหล้าเชียงรายเหล้าแม่ฮ่องสอนทำไมมันต่างกันขนาดนี้ ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์พื้นถิ่นที่ทุกพื้นที่ก็สามารถมีความภาคภูมิใจ มีการสร้างผลิตภัณฑ์ที่เป็นโอท็อปชั้นดีที่สามารถไม่เพียงแต่แข่งขันภายในประเทศแต่ยังแข่งขันภายนอกประเทศได้ครับ ผมมองว่าเรามีกฎหมายมากมายที่ควบคุมมันอยู่แล้ว แต่สภาพการบังคับใช้ต่างหากที่เป็น ปัญหานะครับ อย่างอเมริกาที่เปิดให้เสรีคราฟต์เบียร์กันมาเนี่ยคราฟต์เบียร์นะครับทำกันมา 30 ปี ส่วนแบ่งของตลาด ปริมาณมีแค่ 10% เท่านั้นเอง แต่มูลค่าเนี่ยรวม มีมากถึง 50% ผมเลยมองว่าในแง่ของปริมาณเนี่ยในประเทศเราจะไม่ได้ผลิตมากขึ้น แต่เรากลับจะมีสุราที่มีคุณภาพ มีความหลากหลาย และการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นให้มากขึ้น เพื่อไปซ่อมถนนเพื่อไปจัดการขนส่งสาธารณะต่างๆ ที่สามารถทำให้ถ้าคุณไปดื่มเหล้าคุณไม่ต้องเอารถไป อย่างเงี้ยผมว่ามันจะเป็นทางกลับกันมันจะทำให้การดื่มเหล้าเนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ผมอยากฝากทุกคนนะครับที่ดูนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดอะไรนะครับ ไม่ว่าคุณจะดื่มเหล้าหรือเปล่า ถ้าคุณเห็นด้วยกับพรบนี้ ก็ไม่อยากให้รอเฉยๆ ใช้เวลา 6 เดือนหรือ 1 ปีที่รอพรบนี้เข้านะครับ อยากให้ ถ้ารู้ว่าบ้านสสคุณอยู่ไหนก็เดินไปที่บ้านเขาแล้วอธิบายนะครับว่าอยากเห็นพรบนี้ผ่านจังเลยสส ช่วยไปโหวตกับสสเท่าพิภพได้ไหมนะครับ ช่วยสนับสนุนสสเท่าพิภพได้ไหมเพราะผมเชื่อว่าสสเนี่ยไม่ว่ามาจากพรรคอะไรนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ของประชาชนและประชาชนร้องขอเนี่ยเขาไม่มีทางปฏิเสธได้อยู่แล้ว นี่เป็นการประกันสิทธิเสรีภาพเป็นการให้สิทธิเสรีภาพ และผมเชื่อว่ามันจะเป็น step แรกนะครับในการเปลี่ยนมุมมองของรัฐที่มองกับประชาชน ไม่ใช่มองประชาชนเป็นผู้ใต้การปกครอง แต่ประชาชนเป็นผู้ที่ถือครองสิทธิเสรีภาพของตัวเอง และรัฐ ต้องมั่นใจในประชาชนของตัวเองครับ